พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะเช้าวันนี้ก็เชื่อว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่เราตื่นขึ้นมาด้วยความชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องผ่านพระธรรมมัทธิวนะคะบทที่ 4 19 ถึง 20 ได้กล่าวว่าพระองค์ตรัสกับเขาทั้งสองว่าจงตามเรามา และเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลาเขาจึงละทิ้งแหตามพระองค์ไปทันที พี่น้องคะจากบริบทเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์นะคะทรงเลือกสาวกของพระองค์ แต่ว่าพระองค์ทรงใช้มาตรฐานอะไรในการเลือกสาวกของพระองค์ มาตรฐานของพระองค์กับมาตรฐานของโลกแตกต่างกันอย่างไรเราจะเห็นว่าสาวกเหล่านี้จะต้องเป็นคนที่นำข่าวดีเป็นผู้รับสารของพระเจ้าเป็นผู้สอนความจริงของพระเจ้ากับคนอื่นฉะนั้นการเลือกมันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากพี่น้องคะแต่เราเห็นว่าพระองค์ไม่เคยเลือกคนผิดค่ะพี่น้องฉะนั้นในบริบทนี้พระเจ้าทรงเลือกสาวกของพระองค์พระองค์ใช้มาตรฐานอะไรอย่างแรกที่เราเห็นจากพระคัมภีร์ก็คือพระเจ้าเลือกที่หัวใจไม่ใช่ความสามารถ เราจะเห็นว่าสาวกของพระองค์ไม่ได้มีพื้นฐานความรู้ดีอย่างเปาโล พวกเขาไม่ได้มีทักษะหรือความสามารถใดๆพวกเขาเป็นชาวประมงไม่มีทักษะในการพูดต่อหน้าชุมชนแต่ว่าทำไมพระเจ้ายังทรงเลือกเขา พี่น้องคะในพระธรรม1โครินธ์บทที่1ข้อ27ได้กล่าวว่าแต่พระเจ้าทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าโง่เพื่อทำให้พวกมีปัญญาอับอายและได้ทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าอ่อนแอเพื่อทำให้พวกที่แข็งแรงอับอาย พี่น้องคะพระเจ้าทรงเลือกสาวกของพระองค์จากสิ่งที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ข้างนอก เพราะบ่อยครั้งเรามักสนใจชีวิตของตัวเองว่าภายนอกของเราดูดีไหมแต่ภายในของเรานะคะพี่น้องมีสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากมาย ฉะนั้นพระเจ้าทรงเลือกสาวกของพระองค์จากสิ่งที่อยู่ข้างใน พระองค์มองเข้าไปข้างในและเห็นความงดงาม เห็นความงามของหัวใจของพวกเขา พี่น้องคะถ้าถามเราว่าวันนี้ถ้าพระเยซูมองเรา เข้ามาในชีวิตของเราอะไรคือสิ่งแรกที่พระเจ้าทรงเห็นจากชีวิตของเรา พี่น้องก็ถามว่าพระเยซูทรงเห็นข้อบกพร่องของสาวกหรือไม่ใช่ค่ะพระองค์ทรงเห็นความอ่อนแอพระองค์เห็นความกลัวพระองค์เห็นความหวั่นไหวของสาวกแต่มากกว่านั้นสิ่งที่พระองค์มองเห็นก็คือความงดงามของหัวใจ ที่พระองค์ทรงมองเห็นจากเหล่าสาวกของพระองค์ เราพบว่าคนส่วนมากตัดสินตัวตนของเราจากภายนอก แต่พระเจ้าทรงตัดสินใจเลือก เราทั้งหลายจากสิ่งที่อยู่ข้างใน สาวกของพระองค์พี่น้องคะ พวกเขาไม่ได้มีความสามารถหรือสิ่งที่จะเชิดหน้าชูตาของพวกเขา แต่เมื่อเริ่มต้นรับใช้พระเจ้าเขาทำอย่างเต็มที่ และส่วนที่เหลือนั้นฤทธิ์อำนาจอันไม่จำกัดของพระเจ้าเข้ามาแทรกแซงในการรับใช้ของพวกเขา 2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 5 ได้บอกว่า ไม่ใช่เพราะมีความสามารถในตัวเราเอง ที่จะถือว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดจากตัวเราเอง แต่ความสามารถนั้นมาจากพระเจ้า วันนี้ถามว่าความสามารถสำคัญหรือไม่คะพี่น้องสำคัญค่ะ แต่ว่าความสามารถที่พระเจ้าพอพระทัยคือ ความสามารถที่อยู่บนท่าทีที่ถูกต้อง สิ่งที่พระเจ้าสนใจมากที่สุดไม่ใช่ความสามารถ พี่น้องคะถ้าพระเจ้าต้องการคนเก่ง พระองค์คงไม่เลือกเรา นะคะ เพราะมีคนเก่งมากมายเหลือเกิน เก่งมากกว่าเรา แต่พระเจ้าสนใจคือสิ่งที่อยู่ข้างใน ฉะนั้นพี่น้องคะวันนี้พระเจ้าทรงไว้ใจ เราเลือกเราในการเป็นผู้นำคริสตจักร เลือกเราให้มีส่วนในทีมนมัสการ เลือกเราให้มีบทบาทต่างๆ ในการรับใช้หรือในสังคม นั่นหมายความว่าพระเจ้านะคะมองเห็นบางอย่างในหัวใจของเรา แม้ว่าเราทั้งหลายจะมีข้อบกพร่องมากมาย แต่พระเจ้าก็ยังทรงเลือกเรา วันนี้พี่น้องคะ อยากให้พี่น้องได้มีโอกาสทบทวนตัวเองว่า ถ้าวันนี้พระเจ้าทรงให้โอกาสและทรง เลือกเราแล้ว เราจะดำเนินชีวิต หรือเราจะทำงานรับใช้พระองค์อย่างไร เราจะทำงานที่บริษัทอย่างไร เพราะพระเจ้าทรงทอดพระเนตรสิ่งที่อยู่ข้างในมากกว่าภายนอก ขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่ท่าทีข้างในของเราจะถูกต้องต่อพระองค์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ